บทที่ 21 เสือนอนใหญ่ มังกรแฝงตัว หลังจากโดนเวิร์ดเลสเมอร์พูดแบบนั้นโลลี่สโนก็ไม่ได้โต้แย้งอะไร เขาแค่ก้มหน้าและออกเดินไล่ตามซื่อเฟิงไป Waving slowly หรี่ตา เมื่อเขานึกถึงซื่อเฟิงที่สวมใส่อุปกรณ์ขยะไปทั้งตัว เขาไม่เข้าใจเลยว่าซื่อเฟิงใช้วิธีไหน ถึงทำให้โลลี่สโนตามเขาไป โลลี่สโนยังยอมเลิกไปเคลียร์เดดลี่ฟอเรสต์ด้วย บอส เราไม่ต้องสนใจโลลี่สโนโง่ๆคนนั้นหรอก ถ้าแย่สุดเราก็เริ่มหาคนใหม่ ตอนนี้มีผู้เล่นเลเวล 2 เยอะแยะ Battle to the End พูดด้วยท่าทีดูถูก ขณะมองโลลี่สโน Waving slowly พยักหน้า การที่โลลี่สโนจากไปไม่ได้ทำให้ปาร์ตี้เขาเสียหายอะไรเลย ส่วนเรื่องที่ซื่อเฟิงจะสร้างปาร์ตี้เข้าไปใน Deadly Forest อย่าว่าแต่เคลียร์ดันเจียน ไม่มีใครจะเข้าไปกับผู้เล่นเลเวล1หรอก หน้าทางเข้า Deadly Forest ซื่อเฟิงกับแบล็กกี้ตะโกนหาสมาชิกอย่างต่อเนื่อง เปิดปาร์ตี้ Deadly Forest ไม่มีข้อกำหนดเข้มงวด ขอแค่เป็นเกมเมอร์ที่มีประสบการณ์ก็พอ มี 2 รอ 4 คน ซื่อเฟิงตะโกน เมื่อทุกคนได้ยิน ผู้เล่นเลเวล 2 หลายคนก็วิ่งมา เพราะข้อกำหนดของซื่อเฟิงต่ำมาก ปาร์ตี้เล็กๆ หลายๆ ทีม จะเลือกคนตามคุณภาพของอุปกรณ์ ต้องมีอุปกรณ์ common 2-3 ชิ้นถึงจะผ่าน แต่ใครจะมีอุปกรณ์ common ขนาดนั้นในช่วงแรก ๆ ของเกมกันล่ะ ชวนด้วย ชวนด้วย ผมเป็น cleric เลเวล 2 แล้ว ชวนผมด้วย ผมเป็น shield warrior เลเวล 2 ผมยังมี arm guard plate armor common เลเวล 1 อีกด้วย ชั่วพริบตาเดียว ซื่อเฟิงก็ได้เชิญคนมาแล้ว 4 คน 4 คนนี้เดิมทีก็ดีใจมาก ตอนนี้มีผู้เล่นอยู่มากกว่า 10 คน แต่มีแค่พวกเขาที่ถูกเลือก แต่หลังจากที่พวกเขาเห็นเลเวลของหัวหน้าปาร์ตี้อย่างซื่อเฟิง พวกเขาก็ออกจากปาร์ตี้ด้วยความโกรธทีละคนคน เชี่ย มันก็แค่มือใหม่มาตายใน Deadly Forest Level 1 ถ้าอยากเข้าดันเจียนก็เข้าไปคนเดียวสิ ฉันจะไม่ไปด้วย ไม่แปลกที่ไม่มีข้อกำหนดสำหรับปาร์ตี้ อยากให้เราแบกหรือไง ไม่มีทาง สี่คนนี้โกรธมาก และเสียงที่พวกเขาส่งออกมาเกือบจะเป็นเสียงคำราม ผู้เล่นทุกคนที่ Deadly Forest ได้ยินหมด ฮ่าฮ่าผู้เล่นเลเวล1กล้าโม้ว่าจะเข้าดันเจียน เขาแค่อยากแย่งประสบการณ์กับอุปกรณ์ โชคดีที่ฉันไม่ได้ไปหา ป่าใหญ่มีนกทุกชนิด ใครจะโง่พอที่จะเข้าดันเจียนกับมือใหม่นั่นมันแค่หาเรื่องทุกข์ใส่ตัวเท่านั้น ผู้เล่นเลเวล 2 คนแล้วคนเล่า หัวเราะเยาะจือเฟิงที่ประเมินตัวเองสูงเกินไปและโง่เขลา หายไปถ้าไม่อยากเข้าปาร์ตี้ เราไม่ได้ขอร้องให้พวกแกมา แบล็กกี้โกรธหลังจากฟังพวกเขา เทคนิคของซื่อเฟิงได้โน้มน้าวเขามาเป็นเวลานานแล้ว แต่คนพวกนี้กลับเรียกซื่อเฟิงว่ามือใหม่ มือใหม่จะฆ่า rare elite เลเวล 2 ตอนเลเวล 2 ได้หรือ มือใหม่จะฆ่าใช้เทนเลเวล 5 ตอนเลเวล 0 ได้หรือ คนพวกนี้มันแค่กลุ่มคนหยิ่งทะนงกับไร้สมอง เว้ย ความรู้ของฉันเพิ่มขึ้นจริง ๆ ปาร์ตี้มือใหม่เลเวล 1 จะเจ๋งได้ด้วย อยากเห็นจริง ๆ ว่าพวกแกสองคนจะรวมปาร์ตี้เต็มได้ยังไง cleric ที่เพิ่งออกจากปาร์ตี้พูดด้วยรอยยิ้มเย็นชา ตอนนี้เองโลลี่สโนวิ่งมา เมื่อเขาเห็นซื่อเฟิง เขาก็รีบพูดว่า พี่ expert ชวนผมด้วย ผมอยากเข้า Deadly Forest ด้วยกันกับพวกคน ผมมีอุปกรณ์ plate armor common 2 ชิ้น ป้องกัน 24 โอเค ซื่อเฟิงส่งคำเชิญทันที แบล็กกี้ไม่เคยคิดเลยว่าโลลี่สโนจะออกจากปาร์ตี้เดิมแล้วมาหาพวกเขา เขาก็เกิดความประทับใจในโลลี่สโนขึ้นมาทันที แบล็กกี้ตบไหล่ของโลลี่สโนหัวเราะจากใจว่า นายมีตาดีนะ ไม่ต้องห่วง การตามพี่เฟิงไปแน่นอนว่าจะไม่ผิดหวัง ไร้สาระ ไร้สาระ โลลี่สโนยังคงกังวลเล็กน้อยในใจ สถานที่ฟาร์มที่ซื่อเฟิงแค่ชี้ให้ ก็ทำให้เขาขึ้นเลเวล 2 ได้อย่างรวดเร็ว แต่ตัวซื่อเฟิงเองยังไม่ถึงเลเวล 2 และยังสวมอุปกรณ์ห่วยแตกอีกด้วย โลลี่สโนเข้าใจไม่ได้เลยว่าเป็นไปได้ยังไง ผู้เล่นที่มายืนดูข้างๆ ต่างตะลึงไปหมด มีคนจริง ๆ ที่จะเข้าดันเจี้ยนกับมือใหม่เลเวล 1 และคนนี้ยังมีอุปกรณ์ดีด้วย plate armor กับบูทใหม่เอี่ยมบนตัวโลลี่สโนต้องเป็นอุปกรณ์ common แน่นอน ไม่ใช่อุปกรณ์ขยะ แม้ว่าโลลี่สโนจะเข้าร่วมปาร์ตี้แล้ว แต่ไม่มีผู้เล่นคนไหนเข้าร่วมหลังจากที่ซื่อเฟิงหาคนมากกว่า 10 นาที ด้วยแค่ 3 คนเท่านั้น เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าไปเคลียร์ดันเจียน ตอนนี้เองเวฟวิ่งสโลลี่บัสเซอร์พาคนกลุ่มหนึ่งมา ฮ่าฮ่าพี่ expert ยังหาคนเข้าปาร์ตี้ไม่ได้เหรอ พวกเราได้เชิญสมาชิกที่แข็งแกร่งมาอีก 3 คนแล้ว ทุกคนมีอุปกรณ์ common เลเวล 1 อย่างน้อย 2-3 ชิ้น Cleric Endless Summer Night พูดกับซื่อเฟิงด้วยท่าทีเยาะเย้ยเวฟวิ่งสโลลี่แค่มองซื่อเฟิงสักพริบ แล้วก็เลื่อนสายตาไปยังโลลี่สโนพูดว่านายจะไม่มีอนาคตถ้าตามเขาไปเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะเข้าดันเจียน นายยังคิดใหม่ได้ ฉันรับรองว่านายจะไม่เสียหาย หลังจากนั้นเวฟวิ่งสโลลี่ก็เลื่อนสายตาไปยังแบล็กกี้ ก่อนหน้านี้เขาให้ความสนใจกับซื่อเฟิงทั้งหมด จึงไม่ได้สังเกตแบล็กกี้ ตอนนี้ที่มองดูใกล้ๆ เสื้อผ้าของแบล็กกี้ดูใหม่เอี่ยม แบล็กกี้ยังถือ Blackwood Staff อีกด้วย อุปกรณ์ของเขาน่าจะดีพอสมควร และเขาก็เป็นเลเวล 2 ดังนั้นเทคนิคน่าจะดีเช่นกัน นายก็ไม่เลวเหมือนกัน ทำไมไม่มาเข้าปาร์ตี้เราล่ะ นายควรรู้ว่าเราเป็น elite party ไม่ใช่ที่ผู้เล่นธรรมดาจะเทียบได้ ถ้าเราอยู่ด้วยกัน การ leveling การฟาร์ม และการดันเจียนจะง่ายมากเวฟวิ่งสโลลี่มองแบล็กกี้ด้วยรอยยิ้ม หายไปเลย จะมาดึงฉันด้วยปาร์ตี้เล็กๆ แบบนั้นหรอแบล็กกี้ด่าขณะชี้ Blackwood Staff ไปที่เวฟวิ่งสโลลี่ในเวลาเดียวกัน เขาก็เลือกที่จะแสดงเอฟเฟกต์ออร่าของอุปกรณ์บรอนซ์พูดว่า
มันแค่อุปกรณ์ common 2-3 ชิ้น ฉันมีอุปกรณ์บรอนซ์3ชิ้นกับอุปกรณ์ common 2ชิ้น Waving Slowly กับคนอื่นๆ ตกใจ พวกเขาไม่เคยคิดว่าแบล็กกี้จะแข็งแกร่งขนาดนั้น เขามีอุปกรณ์บรอนซ์ถึง 3 ชิ้น ในช่วงเวลานี้ คนที่มีอุปกรณ์ common 2-3 ชิ้น จะถูกมองว่าเป็น expert ส่วนคนที่มีอุปกรณ์บรอนซ์1ชิ้น คนนั้นจะเป็น expert แน่นอน กิลด์ทุกกิลด์จะแย่งชิงกัน แต่แบล็กกี้ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา กลับมีอุปกรณ์บรอนซ์ถึง 3 ชิ้น ปาร์ตี้ของ Waving Slowly ก็ตกใจเช่นกัน เมื่อพวกเขาเห็นเอฟเฟกต์ออร่าของอุปกรณ์บรอนซ์ ตาของพวกเขาเกือบจะหลุดออกมาจากเบ้า ไม่แปลกที่ซื่อเฟิงจะกล้าหาญขนาดนั้น ซื่อเฟิงไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะเขาได้ใจ expert มาแล้ว ในขณะเดียวกันโลนลี่สโนที่ยืนข้างแบล็กกี้ก็อ้าปากค้าง เขามองแบล็กกี้ด้วยความไม่เชื่อโลนลี่สโนเดิมที คิดว่าซื่อเฟิงเป็น expert ที่หาได้ยาก เขาไม่เคยคิดเลยว่าแบล็กกี้ต่างหากที่เป็น expert ตัวจริง พี่น้อง ถ้านายเข้าปาร์ตี้กับมือใหม่แบบนั้น แล้วเข้า dungeon มันก็จะเป็นภาระกับนายเหมือนกัน อย่าว่าแต่เคลียร์ dungeon ไม่ได้ นายอาจจะต้องตายอีกหนึ่งครั้ง มากับเราดีกว่า อุปกรณ์ mage ทุกชิ้นจาก dungeon ให้นายเลือกเอาเอง แม้ว่าเวฟฟิงสโลลี่จะโกรธที่โดนตบหน้าแบบนั้น แต่ถ้าเขาเอาแบล็กกี้มาได้ โอกาสในการเคลียร์ dungeon จะสูงขึ้นมาก ฉันเห็นด้วยกับความคิดของนาย การเข้าร่วมกับกลุ่มมือใหม่อย่างพวกนาย จะเป็นภาระกับฉันจริงๆ แบล็กกี้หัวเราะเบาๆ นาย หน้าของเวฟฟิงสโลลี่เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ พูดด้วยความโกรธ งั้นมาดูกันว่าใครจะเคลียร์เดดลี่ฟอเรสต์ก่อน พูดจบแล้วเวฟฟิงสโลลี่ก็หันหลังกลับแล้วเดินไป เขาไม่เชื่อว่าปาร์ตี้ที่มีมือใหม่ จะเคลียร์เดดลี่ฟอเรสต์ได้ ฮึ มันแค่ damage dealer ที่แข็งแกร่ง เขาคิดจริงๆหรอว่าจะเคลียร์ได้ Wordless Summer พึมพำด้วยความอิจฉา ใช่ เราทุกคนเป็นเกมเมอร์ที่มีประสบการณ์ เราแข็งแกร่งกว่าพวกเขาใน Dungeon Drive แน่นอนชิลวอริเออร์เบือนปาก หลังจากปาร์ตี้ของ Waving Slowly จากไปจำนวนคนที่สมัครเข้าปาร์ตี้ของซื่อเฟิงก็เพิ่มขึ้นทันที เอฟเฟกต์แบบนี้เกิดจากอุปกรณ์ที่แบล็กกี้สวมใส่เป็นหลัก ในช่วงเวลานี้ อุปกรณ์บรอนซ์เป็นหลักฐานของ expert แน่นอน แม้ว่าจะมีมือใหม่เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ แต่ expert ที่มีอุปกรณ์บรอนซ์3ชิ้น ก็เทียบเท่าคน2คน ข้อดีของการมี expert แบบนี้ แน่นอนว่าจะมากกว่าปาร์ตี้ธรรมดา แต่ครั้งนี้ซื่อเฟิงไม่ได้เชิญคนแบบสุ่มอีกต่อไป มีข้อกำหนดที่แน่นอน การกระทำแบบนี้ทำให้ผู้เล่น 4 คนที่ออกจากปาร์ตี้ของซื่อเฟิงก่อนหน้านี้เสียใจอย่างมาก ทำไมพวกเขาถึงกระทำอย่างหุนหันพลันพล่าน ตอนนี้ซื่อเฟิงจะไม่ให้โอกาสพวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะอยากเข้าร่วม ขณะที่ซื่อเฟิงกำลังหาสมาชิกปาร์ตี้อย่างกระตือรือร้น ที่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ของทางเข้าดันเจี้ยนเดดลี่ฟอเรสต์เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ขึ้นทันที ผู้เล่นหลายคนวิ่งมาทีละคนคน ทุกคนมีท่าทีตื่นเต้น เป็นไปไม่ได้ จะมาเจอในที่แบบนี้หรอ ตาทั้งสองข้างของแบล็กกี้จ้องมองตรงไปข้างหน้า ซื่อเฟิงก็ตกใจเช่นกัน พวกเขาจะได้เจอบุคคลสำคัญแบบนี้ ในสถานที่เล็กๆ อย่าง Red Leaf Town ได้ยังไง มันไม่น่าเชื่อเลย เป็นไปได้หรือว่า Red Leaf Town เป็นสถานที่ที่มีเสือนอนใหญ่มังกรแฝงตัว แต่ซื่อเฟิงไม่เคยค้นพบมาก่อน หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้าบุคคลลึกลับคนสำคัญจะปรากฏตัว ซื่อเฟิงจะได้เจอใครที่ Deadly Forest และการแข่งขันเคลียร์ดันเจียนระหว่างสองปาร์ตี้จะจบลงอย่างไร ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทต่อไป ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไปค่ะ